นี้เราจะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ ค่ะไม่ต้องแปลกใจว่าคือบ้านบาร์บี้มี อะไรนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยเนาะว่าข้างในบ้านบาร์บี้มีอะไร ป่ะ ข้างในบ้านบาร์บี้นะคะก็จะมีบ้านก็จะทำจากผ้าแล้วก็หนังสือนะคะ ก็จะมีหมอนนี่นะคะหมอนที่จริงไอตัวคลุมไอตัวนี้มันหายไปนะคะก็เลยต้องเป็นกระดาษแทนนะคะเพราะว่าหมอนแท้ๆมันหาย ก็จะเป็นนี่เลยผ้าห่มนะคะ ก็จะมี หมวกเอ้ยมีหวี มีหมวก มีโน้ตบุ๊ก เป็น บาร์บี้แฟชั่นนิสบาร์บี้ทั้งหลายนะทั้งเราเป็นน้องๆเขาเนาะ มาจับตุ่มรัวจับกลุ่มรวมกันนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตา ก็จะเป็นตุ๊กตาก็จะเป็นตุ๊กตาตัวนี้เลยเนาะจำชื่อไม่ได้ก็จะเป็นโพนี่เนาะ โอเคแล้วก็จะมีรองเท้าให้สองคู่เป็น รองเท้าของบาร์บี้แฟชั่นนิสต้านะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวบาร์บี้แฟชั่นนิสต้านะคะ แล้วก็จะเป็นตัวบาร์บี้ไม่แท้เป็นตัวเด็กเนาะ ตัวเล็กมากนะ แล้วก็น่าจะดูแบบ ทุกคนเห็นไหมว่าหน้าน้องยับมากอะค่ะดูยับมากเลยสภาพไม่น่ารอด โอเคแล้วก็จะมีนี่นะคะ พวกนี้เลยเป็นจะเป็นอันนี้ชื่อพิกคูอันนี้ชื่อพิพูนะคะ พิปพิพูพิพูนะคะเป็นเป็นเป็นหมาของคนนี้นะคะ คนนี้เนาะ จะเป็นหมาของบาร์บี้แฟชั่นนิสต้าส่วนบิ๊บบูก็จะเป็นหมาของตุ๊กตาบาร์บี้ตัวเล็กนะคะชื่อแตงโมเนาะคนนี้ให้ชื่อว่าบาร์บี้แฟชั่นนิสต้าก็แล้วกันนะคะ ก็จะมีมงกุฎ นะคะ ก็น่ารักนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งห้องน้ำกันบ้างเลยดีกว่า ไอ้แป๊บหนึ่งต้องวางคู่กันนะคะไม่นั้นมันจะไม่สวยปะ ตอนนี้นะคะก็มาฝั่งห้องน้ำแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็น ก็จะเป็น โถส้วมนะคะจะเป็นโถส้วมแบบเราหาโถส้วมไม่ได้เราก็เลยต้อง อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำนะคะเอาไว้อาบน้ำเนาะ นี่เลย เนาะ ก็จะมีโน้ตบุ๊กด้วยนะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสำหรับคลิปหน้าจะรีวิวอะไรเดี๋ยวไปชมกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ